อ่ะมาอยู่ผมไม่ได้ไปกันในเกมที่มีชื่อว่า Happy Wheels ซึ่งใครๆก็น่าจะรู้จักกันแล้วอะนะแบบโอ้โหอย่างแค่เกมตำนานอีกเกมหนึ่งเลยซึ่งเกมนี้มันค่อนข้างเลือดสาดไม่รู้จะลง YouTube ได้หรือเปล่า ซึ่งชื่อก็บอก Happy Wheel อืม Wheel คือล้อ Happy คือความสุขล้อแห่งความสุขมาเอาจริงแม่ง Happy ชิบหายไอ้เกมเนี้ยมาเรามาเพลงดีกว่าอืมมีให้ผมเลือกเป็นล้านเลยเว้ยออฟฟิศน่าสนใจว่ะอือลองเล่นดูก่อนแล้วกันเริ่มเลยโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบังคับไงวะเฮ้ยลูกพ่อวันนี้พ่อจะมาส่งลูกไปที่ออฟฟิศนะเว้ยเฮ้ยไม่ไม่วันนี้พ่อจะมาพาลูกไปทัวร์ออฟฟิศของพ่ออ่าเฮ้ยพ่อครับพ่อเออส่วนนี่คือคอมพิวเตอร์ไอ้ที่กูพาคุ้นๆว่ะเฮ้ยพ่อพ่อพี่โทรศัพท์โคตรใหญ่เลยเออไปเรื่องห่วงลูกโทรศัพท์มันทำอะไรเราไม่ได้ยังจะเสือกลงมาทับกูอีกเอาจริงๆลูกโทรศัพท์มันทำอะไรเราได้เหมือนกันเว้ยแต่เมื่อกี้เราไม่ต้องห่วงอะนะ ปล่อยให้มันเป็นตามยถากรรมของเราไปโอเคกระโดดเฮือผลักโทรศัพท์ไปก่อนลูกพ่อให้พ่อพ่อต้องรีบลงพ่อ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 โอเคลูกลูกเอ้าพ่อ เฮ้ยลูกลูกพ่อขอโทษว่ะพ่อต้องรีบไปทำงานเฮ้ยหนูโอ้ยเหี้ยสัตว์จะทำงานไอ้ยิบหายตบกว่าพ่อมึงเหรอห้ามให้อาหารหนูแล้วคนเหี้ยอะไรจะให้อาหารหนูไอ้สัตว์ ยิบหายเฮ้ยรองเท้าได้โปรดอย่าเหยียบผมอ่ะอย่าเหยียบผมเฮ้ยอุ้ยขี้เกือบโดนแล้วกูปั่นจักรยานยังไงไม่ใช่มือวะเออ เข้าไปในกล่องละเฮ้ย เอเคขนส่งแพ็กเกจจิ้งจากนั้นผมก็ปลอดภัยเว้ย แล้วกูต้องไปไหนต่อวะเนี่ยโอ้โว้โว้โว้เฮ้ยเฮ้ยรื่นรื่นเฮ้ยเชี่ยเอ้า ไอ้เชี่ยลูกพ่อผ่านแล้วด่านนี้ผ่านอย่างงงๆเลยมาถึงเวลา ออฟฟิศก็ต้อง hotel บ้างไปที่โรงแรมกันอ่าเชี่ยหลังจากทำธุระอะไรเสร็จผมก็ออกไปทำงานกันบ้างไอ้เคกูต้องกระโดดข้ามเตียงด้วยเหรอ แล้วคนเหี้ยอะไรเอาสกูตเตอร์มาใช้ในนี้เนี่ยสวัสดีครับคุณผู้หญิงผมขอผ่านหน่อยนะผ่านพ่อมึงลงไปกับกูลงไปกับกู ลงไป อือหือเย็ดเคอุบัติเหตุนิดหน่อย ในโรงแรมเฮ้ยติดเชี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหลงมาแล้วโอเค ให้ผมผ่านหน่อยครับคุณผู้หญิงขอกูผ่านหน่อยไอสัตว์ไอชิอ้วนนี่เออ เฮ้ยเข้าไปได้ด้วย elevator มันคือลิฟต์ใช่ไหมเข้าไปแป๊บโอ้ยเหี้ยลิฟต์พ่อโอเคเมื่อกี้ลิฟต์แม่งลิฟต์ปลอมคุณผู้ชายสวัสดีครับอันนี้ลิฟต์จริง ไอ้ยิบหายแล้วใครเอาป้ายไปแปะไว้ตรงนั้นอ่ะโอเคผมต้องถอยหลังด้วยเหรอเชี่ยโคตรเท่เลยโอเคคุณอยากจะไปไหนครับไปห้องไปสองหรือแปดสี่หรือไป restaurant อืมเฮ้ยไอ้เชี่ยเราขี้เสร็จใช่ไหมเราก็หิวหิวไงไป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 ภัตตาคารครับไปภัตตาคาร เออโอเคเข้าไปลิฟต์ได้เลยครับ ครับผมเอ้ยแม่ครับมีคนขับรถมาด้วยเอ้ยลูกเขาแค่ขับสกูตเตอร์เพราะเขารีบร้อนนิดหน่อย ขอบคุณครับคุณผู้หญิงผมไปก่อนละกัน วันนี้จะมีเมนูพิเศษก็คือซุป เนื้อหมูแล้วก็ banana ice เจ็ดเข้ไอสัตว์คนไร้บ้านก็เข้ามาได้เพราะว่าที่นี่แม่งดีว่ะไม่แบ่งแยกอะนะใครเดือดร้อนอะไรก็พร้อมช่วยแล้วกูขึ้นไงเนี่ยกูชาร์จเฮือเฮือ โอเคคุณผู้ชายขอโทษครับผมจำเป็น อืมเฮ้ยเฮ้ยพ่อครับพ่อพ่อไอ้เหี้ยนี่รอยสัตว์เออเรื่องของมึงลูกกูไปแล้ว รอยเหี้ยขากูเฮ้ยเหี้ยขาลากเลยไอ้เหี้ยที่มาเขาว่าขาลากเป็นอย่างงี้อ่ะเอ้ยไอ้กูแปลกๆว่ะไอ้นี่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 เหมือนกูเลยไอ้เหี้ยนี่ลูกของคนที่แล้วไอ้เหี้ยไอ้ชิบหายมีลูกกี่คนวะเนี่ย reception ใช่ไหมแผนกต้อนรับ ไปไปไปขอกูผ่านทางหน่อย สวัสดีครับไอ้เชี่ยนี่ก็จะตายห่าเหมือนกันไอ้เชี่ย โอเคแล้วกูก็ออกจากโรงแรมอ่ะจบจบแล้วอ่ะจัดว่าเป็น map ที่แปลกประหลาดดี Happy Wheels Future Chaos เอาจริงมีหลายอย่างน่าเล่นมากเลยเนี่ย ยามีเรื่องยาด้วยมามามากูคงไม่ดีว่ะเฮ้ย downhill แปลว่าลงเขาเอามาเฮ้ยพ่อวันนี้เราจะไปไหนกันครับเฮ้ยลูกวันนี้เราจะลงเขากันลูกพ่อตามพ่อมาโอ้พ่อไวเหลือเกินเลยที่พ่อพ่อไวเกินพ่อเออลูกไม่ต้องห่วงว่าความไวเป็นของปีศาจลูกเออผมไม่ใช่ปีศาจครับพ่อเออเรื่องของมึงลูกเดี๋ยวนี้ไปแล้วโอ้ยเหี้ยแขนกูโอ้ยเหี้ยไอ้ลูกเมื่อกี้ลูกพูดคำหยาบเหรอเปล่าครับพ่อเมื่อกี้ผมพูดอะไรไม่รู้เรื่องเหมือนกันเออเฮ้ยลูกห้ามพูดคำหยาบจะไว้ฟังคำพ่อไว้ลูกห้ามพูดคำหยาบเด็ดขาดนะเว้ยพ่อสอนลูกมาให้เป็นคนดีพ่อพ่อคนดีห้ามพูดคำหยาบหรอกครับเปล่าคนดีพูดอะไรก็ได้ลูกโอเคพ่อโอ้ยเหี้ยนี่กูจะไม่ผ่านจริงๆเหรอวะไม่ไหวแล้วนะเว้ยเฮ้ยพ่อครับห้ามพูดคำหยาบเออเฮ้ยพ่อพ่อพ่อขอโทษพ่อขอโทษ เชี่ย ลูกฟังพ่อนะไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรเนี่ยเราก็สามารถผ่านอุปสรรคนั้นไปได้เว้ยลูกพ่อเห็นไหมพ่อผ่านได้พ่อพ่อครับพ่อเก่งมากเลยพ่อเก่งที่สุดเฮ้ยแน่นอนอยู่แล้วพ่อเป็นคนอย่างนี้แหละเราคงต้องโตกันไปต่อลูก พ่อครับว่าแต่เราจะไปไหนกันเอ้ยพ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน map ชื่อละลงเขาพ่อก็เลยมาลงเขากับลูกเนี่ยโอ้พ่อทำตามชื่อ map ด้วยเฮ้ยบางทีเราหาอะไรให้ทำเนี่ยเราก็ห้ามแหกกฎมันนะทำตามกฎมันไปลูกพ่อนี่พ่อพาลูกมาเนี่ยเพื่อมาสอนเฮ้ยแกถึงแล้วลูกพ่อ พ่อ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 ชิกูปวดหัวกับกลุ่มพ่อลูกคู่นี้วันเดสเปซเฮ้ยชี้ผมชอบว่ะผมอยากเป็นไอซิคลาร์กสวัสดีครับผมไอซิคลาร์กวันนี้ผมมาที่ด่านโอ้โหอิชิมุระเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบังคับกูเดินเองด้วยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยสัตว์เสียงใครวะน่ะโอ้โหไอซิคลาร์กไม่นะพระเอกกู เชี่ยเอ้ยเฮ้ยเชี่ยในโคมอบเราต้องหนีเพื่อนโอ้ยแค่ฉากแรกเลยลงลิฟต์ไอ้สัตว์กูจำได้ดี ไม่มีวันลืมเลยว่ะ โอ้ยเชี่ยจะจิ้มหน้ากูหยุดหยุดหยุดเลยเฮ้ยสะพานร่วงโอ้ยเหี้ยขากูเฮ้ยเชี่ยตัวเชี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยตัวข้ามโอ้ยหลังกูโอ้ยปล่อยปล่อยปล่อยกูปล่อยกู โอ้ยเฮ้ยมึงอย่าทำเสียงงั้นดิกูแปลกๆว่ะเอาจริงมันมีมากกว่านั้นนะมันไม่ใช่แค่นี้ให้เราเล่นมันอยู่นี่กด browse level อ่าเห็นไหมมีเยอะแยะมากมายผมจะเอาเป็นแบบเราจะ sort by rating แล้วก็เอาเป็นเออเดือนนี้เดือนนี้หมุนไป Harpoon Survival อ่ะมันคือเหี้ยอะไรวะ คนเล่นแค่แปดพันเองไม่น่าเจ๋งว่ะเอาเป็นเพย์เขาแล้วกันคนเล่นเยอะยิ่งเยอะยิ่งดีอืม Pogo everything dot จัดมา Everything everything dodge หลบทุกสิ่งทุกอย่าง หลบอะไรไม่เห็นมีอะไรให้เฮ้ยชิบหายก้มเฮ้ยอย่าเอาตัวไปโดนโว้เฮ้ย กูรอดได้ไงวะเก้าอี้ก้มก้มเฉยอยู่เฉยอยู่เฉยเอออยู่เฉยไว้อยู่เฉยไว้ ชิบหายมอบมอบยกขาขึ้นไปยกขาไปหาพ่อมึงอุ้ยเชี่ยไข่วะน่ะไอสัตว์ยาสปีดอะเฮ้ยทัวเฮ้ยหลบหลบหลบทัวหลบทัวอือไอ้เชี่ยท่างอตัวท่างอตัวโอเคอยู่เฉยอาหารอยู่เฉยอยู่เฉย แค่นี้เราก็ไม่โดนแล้วเว้ย เจ็ตด้วย เจ็ตเครื่องบินล่ะวู้เชี่ยสัตว์ไว้เหี้ยรถตู้โอ้โหไอ้เหี้ยโดนทีกูตายหาชัวร์อุ้ยสัตว์เฮ้ยหน้าซีดเลยเฮ้ยสไปร์เหรอเฮ้ยหลบไงเฮ้ยโอ้ยเหี้ย เฮ้ย ฮ่าฮ่าเหี้ยกูแค่รอเล่นเพื่อนไอ้สัตว์เออแตะเพื่อชนะวู้ฮู้ เออเออเออกลัวเสียงแปลกๆว่ะเฮ้ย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 โอ้ยเหี้ย งงจริงๆกับเกมสเตนนี่เอาไป anytime แล้วกันหมุนแม่งเลยมาโอ้โหเฮียเล่นเป็นร้อยล้านกว่าคนอ่ะเดี๋ยวคอมไบไม่เล่นคงไม่ได้ปะวะเอามาสวัสดีครับนี่คือเดอะชิบหายแล้วไอ้เหี้ยขับดิรอเหี้ยอะไรหนีหนีให้ไวที่สุดโอ้ยขอโอกาสกูแก้ตัวเมื่อกี้กูช้าไปหน่อย เชี่ยเอ้ยต้องรีบไปต้องรีบไป เพื่อนอย่ารอช้าเพื่อนโอ้ยเราจะหยุดหยุดนิ่งไม่ได้เราห้ามชะงักเราห้ามรอเราไปคุณผู้หญิงเราไปเพื่อนกูขอโทษว่ะกูจะเป็นต้องช้อนกูจะผ่านมึงยังไงวะไอสัตว์กูไม่สนแล้วกูจะเป็นโปเกมอน เลือกตัวละครอะไรก็ได้เฮ้ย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 โอ้ยไอ้เหี้ยนี่มีฮอด้วยไอ้เหี้ยนี่โกงไอ้นี่มีทั้งสามคนไอ้สัตว์โอ้ยไอ้เหี้ยนี่ก็สามคนเหมือนกันไม่รู้ผมเอานี้ฮ่าไปเลยฉันเลือกได้พ่อพ่อเขาเลือกเราด้วยเฮ้ยไม่ลูกเขาเลือกแค่ลูกอะไรแต่พ่อไปส่งลูกเองนี่คือจิมโปเกมอนโอ้โหเฮ้ยปิกาจู ทำอะไรกูวะเฮ้ยมาเจอกูตัวตัวเฮ้ยไฟเชี่ยไฟฟ้าแสนโวลต์ไอ้สัตว์อืมเฮ้ยพ่อพ่อเขาตัวหายไปไหนเฮ้ยลูกพ่อเขาแค่วาร์ปนิดหน่อยอะนะเฮ้ยพ่อไอตัวเชี่ยนี่ผมรู้จักผมรู้จักเอ้ยมันชื่ออะไรลูกโฟอาร์มพ่อโฟอาร์มพ่อมึงอะลูกเอ้ยชิบหายมึงดูจริงไหมเนี่ยเปิดประตูไปไอหาคู่รักคู่นั้นโดนต่อยตายหาแล้ว โอ้จิกกี้พับเฮ้ยพ่อพ่อตัวนี้ก็ตัวอะไรอ่ะเฮ้ยพ่อก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะไอ้เหี้ยตกต่อยลูกพ่อลูกโอ้ลูกพ่อเฮ้ยเหี้ยแม่งเฮ้ย เฮ้ยสามสองหนึ่งอะไอ้กูลงมาทำไมอะโอ้ยกูเป็นระเบิดมอนเทนเนอร์ชิบหายแล้วน้ำเหี้ยอะไรจอมโจรขโมยรถเหรอจัดว่าน่าสนใจจัดไปอ่ะฮะเฮ้ยชิบหายแม่งขโมยรถกูไปพ่อพ่อมาขโมยเราไปขโมยรถเราไปลูกแล้วพ่อทำอะไรตามพ่อปั่นจักรยานขับตามมันพ่อพ่อมันจะตามทันไหมทันที่ลูกทันเชื่อพ่อมันทันชัวร์เฮ้ยเฮ้ย พ่อพ่อเก่งที่สุดเลยพ่อพ่อไม่ล่วงได้ไงไอ้พ่อพ่อเก่งอยู่แล้วลูกตามตามพ่อมาตามพ่อมาพ่อพ่อผมนั่งอยู่ข้างหลังพ่อตลอดเวลาเออนั่นแหละตามพ่อมาเลิกบอลลูกพ่อพ่อทำเชี่ยอะไรอยู่เนี่ยเออพ่อพ่อติดลมพ่อขึ้นไม่เป็นโอ้แม่งพ่อตายเออกูพ่อมึงกูพ่อมึงเออพ่อพ่อพ่อครับไอ้ปั่นตามไปลูกก็ต้องไม่กลัวเว้ยข้าไปเฮ้ยลูกไม่จริงโอ้โห พ่อพ่อทำเหี้ยอะไรไปลูกบางทีเนี่ยชีวิตมันก็ต้องมีเสียสละกันบ้างนะไอ้ฮาดาเมื่อกี้ผมเล่นไม่ผ่านอืม อืมนี่คืออะไรวะเนี่ยเฮ้ย Speed Bridge โอ้โหยังแค่ผมชอบอะไรไวๆพ่อเอ้ยไม่ต้องเรียกพ่อรอบนี้พ่อมาแบบไวๆลูกเงียบห้ามพูดที่อะไรพ่อเอ้ยบอกห้ามพูดเอ้ยเฮ้ยกูกลิ้งมันยังแค่พ่อพ่อทำได้ไงไม่รู้เหมือนกันพ่อโคตรโหดพ่อแต่หมวกพ่อไม่เป็นไรลูกซื้อใหม่ได้ชีวิตซื้อใหม่ไม่ได้ลูก ไปกันเถอะเฮ้ย เฮ้ยเหือไปแล้วไม่ร่วงได้ยังไงเฮ้ยกลิ้งเหมือนเดิมโอ้โหพ่อพ่อโคตรเก่งเลยเออพ่อรู้พ่อพ่อเก่งอยู่แล้วเว้ยลูกเฮ้ยไม่ต้องห่วงพ่อจะพาลูกไปส่งที่โรงเรียนให้ได้ พ่อพ่อทางโรงเรียนพ่อเป็นอย่างนี้เหรอเออแต่ก่อนพ่ออยู่ พ่อไม่รู้เหมือนกันตามน้ำเหอะมาแล้วอ้าวแล้วก็แค่ลงเดี๋ยววะ ไอ้เหี้ยจิ๊บจอยวะไปเลยลูกโอ้ โหม้วนตัว ม้วนไม่ผ่านด้วยไอ้เหี้ย ลูกเอาเอ้ยผิดเสียงผมว่าเราเปลี่ยนเป็นดิสมันเหมือนเดิมดีกว่าเพราะนี่มันจะเยอะเกินไปอะนะ จริงๆไอ้พวกนั้นก็อยากจะเล่นเหมือนกันเอ้ยมาริโออ่ะ เฮ้ยน่าสนใจว่ะจัดมาโอ้โหเย็ดเคถึงเวลาล่วงไปแล้วจัดไป วู้ฮู้ โอ้ยเฮียปักตัวกูอีกแล้วกูออกยังไงเฮ้ยเฮ้ยเจ็บโอ้โหโอ้โหเฮียมาไอสัตว์ถึงเวลากูละ spacebar เพื่อจับใช่ไหมอ่า fuck ชึบว่ะโอ้ยเฮียตายห่าเลยทีเดียวกูมีคำถามนะเว้ยไอ้เฮียกูจะรอดยังไงวะเฮ้ยจับไว้จับไว้จับไว้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยไอ้เฮียอือ ชนะด้วยให้หาชนะแบบงงๆเฮ้ยซอสโทปาดาบจัดมา เฮ้ยฆ่าพวกเขาทุกคนเลยโอ้โหยเคพวกนี้ในงานถนัดกลัวละถ้าคุณฆ่าเอลตายเนี่ยกำแพงข้างหลังจะหายไปด้วยแล้วก็ฆ่าคนข้างหลังด้วยนะโอเคกูมีมีด มึงเจอกูวู้อ้าววู้ฮู้นี่กูเก็บไปก่อนไม่รู้กี่ตัว กูเก็บไปเฮี้ยนเลยกำแพงหายไปละถึงเวลาปากกับหลังไม่โดนไม่โดนขออีกรอบขออีกรอบโอกาสแก้ตัวกูเฮ้ยมึงจะออกมาทำไมเออเฮ้ยลงไปก่อนลงไปก่อนเออไอ้ที่ออกมากูว่าปาไม่ได้ดิมึง โหเชี่ยปาแบบฟุกฟุกเสียบตรงจุดเฟี้ยวถึงเวลาพอข้างหลังมึงเออโอ้ยไอ้เหี้ยกูตายด้วยฆ่าทุกคนจริงๆไอ้สัตว์รวมถึงตัวกูด้วยแหละปาลูกบอลก็น่าสนใจเหมือนกันสวัสดีครับนี่คืออะไรอ่ะ โอ้ ผมต้องเปิดไอ้เหี้ยสีแดงๆก่อนใช่ไหมโอเคนี่ อ่าเชี่ยไม่มีอะไร โอเคเราต้องเอาสีซึบซึบสีเหลืองสีเหลืองเออ โอเคแล้วก็เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปาปาดีๆไปดีเฮ้ยมันปายากจังวะเออ เออไอ้เหี้ยมึงปาไปสักทีไอ้ตาเฮ้ยไอ้เคผมปาได้ว่ะ โอ้นี่ผมปาเปิดแล้วโอเคเลื่อนไปเลื่อนไป ไม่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  เออนั่นแหละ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 ทำถูกทำถูกทำถูกอีกรอบอีกรอบอีกรอบเออ กูเกลียดเกมนี้เครียดไม่ไหวว่ะผมเปลี่ยนด่านเลยแม่งเครียดเหลือเกิน Rope Swing Extreme เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูโหกูชอบ ไงต่อวะ อ้าวเชี่ยมาแล้วไม่ทันไอ้สัตว์เอ้ยเฮ้ย โว้โหไปแล้วเป็นทาซานเฮ้ยโหนไปโหนไป เฮ้ยเฮ้ยเชือกปื้อทิ้งตัวเออค่อยๆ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  drop ตัวค่อย drop ตัวรอจับเชือกรอจับเชือกมันต้องมีเชือกให้กูจับเว้ยจริงๆมันต้องมีเชือกให้กูจับสักอันหนึ่งอ่ะ เฮ้ยเมื่อไหร่จะถึงวะโอเคถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วสไลด์เฮ้ยลงปืนใหญ่ โอเค ทิ้งตัวโอ้ยเฮียก็ทิ้งกูซะแรงเลยไอ้ชิบหายเขียน Disaster Island เกาะแห่งหายนะ โอ้ อุ้ยเฮียไอสัตว์เว้ยเว้ยเว้ยเฮ้ยเฮียหายนะจริงด้วยไอสัตว์จะตายหาตอนไหนก็ได้ใช่ไหมเนี่ยโอเคโดดข้ามโดดข้ามอย่าล่วงอย่าล่วงพี่โอ้ แม่เอ้ยไม่น่าเลยอุ้ยพี่ครับไอ้เหี้ยเอ้ยออกอากาศได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยคลิปนี้หักติดเหลืองนี่ไม่ต้องถามนะทุกคนหักติดเหลืองนี่ผมขอกำลังใจได้ไหมใครก็ได้ donate ผมทีผมว่าอ่ะผมอยากให้คลิปนี้ได้ออกเว้ยเอาจริงเกมมันดีสวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ยเชี่ยสัตว์วิ่งผ่านเพื่อนโอ้ยเชี่ยเอ้ยสัตว์แม่งไม่น่าเลยไอ้เชี่ยคลิปนี้อุ้ยกูรอดได้ไงวะหน้าไอ้เชี่ย เอาจริงกูก็ดวงแข็งเหมือนกันนะไม่ได้แข็งแค่ดวงอะเด้หัวแข็งหัวแข็งหัวแข็งไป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 เฮ้ยกูทำอะไรตายอ่ะเอ้ยไม่รู้เหมือนกันเมื่อกี้คืออะไรเข้าทำมาแล้วอืม อืมอ่ะชี้ล่วงเลยไงกู โอ้โหชิปหายติด โอเคด่านนี่ผมขอข้ามไปแล้วกันเพราะผมพยายามไปถึงจุดจุดนั้นที่ผมไปได้นะผมไปไม่ได้ไอชิบหายผมอย่างกากเลยนี่หว่า The Perfect Dunk จัดมา วู้ฮู้ นี่กูเล่นเฮียอะไรวะ Bottle Run Green จัดมา Bottle Run เหรอวิ่งขวดน้ำ โว้ไอ้เฮียใช่ไหมยาถ้ามันใหญ่พ่อพ่อเราจะไปไหนกันวันนี้จะมาเล่นกายกรรมกันลูกเห็นขวดน้ำไหมเห็นครับพ่อนั่นแหละลูกโอ้ยเชี่ยเชี่ยพ่อขอแก้ตัวไปแล้วลูกโอ้ย พ่อพ่อพ่อผมจะตายหากี่รอบแล้วไปลูกรอบนี้โอ้ยอย่าบอกนะว่ากูต้อง หรือว่ากูต้องยกล้อก่อน ลูกพ่อไม่นะ ไม่นะเฮ้ยโอ้ยเชี่ยกูท่าปั่นโคตร epic เฮ้ย เย็ดเค ไอ้เชี่ยเกมเชี่ยอะไรวะไอ้สัตว์ Harpoon Survival จัดมา อือฮึโอเค รอบแรกเริ่มได้มาไหนมึงว่ามาดิกูหลบได้หมดอ่ะกูหลบได้หมดอ่ะไอ้ชิบหายแค่นี้จิ๊บจ้อยว่ะเน่เน่เน่ยืนเฉยยืนเฉยเอออยู่นิ่งอยู่นิ่งเออตรงตรงไปตรงตรงไปเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยก้มก้มเอ้ยมาดิวะมึงมาดิวะไหนเมื่อกี้แค่รอบแรกเหรอไอ้เชี่ยเจ็บตูดไปรอบนึงอ่ะเฮ้ยมอบมอบมอบ เออเฮ้ยหมอบกว่าเดิมเฮ้ยโอ้ยชี้เกือบโดนโอ้ยชิบหายอันตรายเฮ้ยเฮ้ยเอาขาขึ้นฟ้านี่เจ็บนิดหน่อยไว้เพื่อนเจ็บนิดหน่อยไอ้เหี้ยขาไม่มีไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเรา work อยู่เรา work อยู่แต่กิ่งๆหลบเฮ้ยอย่า ท้องกูท้องกูหมุนตัวเฮ้ยอันนี้ใหญ่หัวโดน ว้าหัวไม่โดนคงไม่ได้ไอ้ชิบหาย Battle Run Extreme Mode Extreme Mode
พ่อพ่อนี่คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยลูก นี่พ่อพ่อต้องปล่อยลูกไปพ่อ
พ่อจะไปจริงเหรอ
เฮ้ยพ่อจำเป็นลูกรอบที่แล้วเนี่ยพ่อเผลอทำลูกไม่ดีไปอ่ะพ่อต้องแก้ตัว
พ่อพ่อไอ้เหี้ยพ่อไอ้สาขากูโอ้แขนผมโอ้
ลาก่อนลูกพ่อจำเป็น โอ๊ยไปแล้ว รอบนี้กูแก้ตัวมันจะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆ เฮ้ยเฮียกูลอยเฮียเฮียวอยวอยวอยกูไปไหนวะเฮ้ยพอยังขยับได้อยู่ชี้กูชนะด้วยเอาไปเลยห้าดาวแต่ผมคิดว่าเราจะปรับเป็น anytime หมุนไปหมุนไปเลย เราจะเล่นกันในด่านสุดท้ายแล้วเรามาเล่นรถไฟผีกันดีกว่า
พ่อครับเราจะไปไหนกัน
วันนี้เราจะไปรถไฟผีกันลูกไป ลุยเลยอุ้ยอุ้ยเชี่ยรถไฟผีพ่อมึงอะไอ้ผมต้องอยู่ตรงนี้ไว้
เฮ้ยเฮ้ยพ่อพ่อพ่อผมกลัวเหลือเกิน
ไอ้ลูกไม่ต้องกลัวเว้ยลูกพ่อโอ้ยโอ้ยใครยิงกูไอ้ชิบหาย
เฮ้ยพ่อพ่อพ่อพูดคำหยาบดิ
เฮ้ยพ่อขอโทษบางทีมันก็ต้องมีอารมณ์รุนแรงนิดหน่อยให้ลุงครับผมเราจะไปไหนกันเฮ้ยพวกเราเนี่ยกำลังจะมุ่งหน้าไปที่ไหนสักที่หนึ่งลุงก็ไม่รู้เหมือนกันลุงติดรถมาโอ้โหลุงไอ้ชิบหายลุงเราจะรอดไหมเนี่ย
เฮ้ยพ่อพ่อเราจะรอดไหม
เฮ้ยไม่ต้องห่วงลูกโอ้โหเมื่อกี้เราเกือบไม่รอดแล้วแต่เรารอดเราไม่รอดแล้วลูกใช่เราไม่รอดแล้วไอ้ฮาด่านสุดท้ายทำกูงงเลย มามากูจะจบอย่างนี้ไม่ได้เรามาเล่นด่านประตูของอิสระประตูแห่งอิสระเอาวะ มันจะเป็นยังไงโอ้โหไอ้เหี้ยไม่ใช่มึงอีกแล้วนะโอ้โหเชี่ยไอ้สัตว์เฮ้ย
ไอ้พ่อเมื่อกี้ตัวอะไร
คือตัวหน้ายิ้มลูก เขาวาร์ปมาแล้ว ยินดีต้อนรับสู่ Awesome Cross เก้าสิบเก้าว้าวไอ้เชี่ยหน้ายิ้มไอ้ยิ้มหายมันคือตัวอะไรอ่ะ
โอ้ว้าวอ้าวพ่อพ่อผมกลัวเหลือเกิน
ไอ้ลูกแกไอ้เชี่ยสัตว์พ่อก็กลัวเหมือนกันลูกไอ้ทำไมโอ้โอ้เชี่ยแขนเฮ้ยเฮ้ย
เออพ่อผมไม่มีแขน
เอ้ยลูกพ่อก็ไม่มีแขนเหมือนกัน เขาวับว้าวชี้ออกมานอกโลกไอ้สัตว์
พ่อพ่อเราหายใจออกได้ยังไง
ไอ้ลูกพ่อก็ไม่รู้เหมือนกันนะพ่อก็หายใจออกเฮ้ยเจ้าเชี่ยเรากลับมาที่โลกแล้ว
โอ้พ่อผมกลัวเหลือเกิน
เอ้ยลูกไม่ต้องห่วงเว้ยเดี๋ยวพ่อจะพาผ่านไปเอง
พ่อไอ้เชี่ยพ่อพ่อ
เอ้ยลูกเอาบุกคำหยาบลูกเฮ้ยเชี่ยมันปาขวานได้เหรอ
พ่อผมพูดคำหยาบเหมือนกันเมื่อกี้
โอ้ยนี่จะว่าสนุกกันมาพอสมควรแล้วสำหรับ Happy Wheels นะโอเคสำหรับตอนนี้ขอลากันไปก่อนฝากกดไลค์กดตามและกดติดตามผมด้วยตอนนี้ไม่เป็นมากขอตัวลาไปก่อนผมไปละเอ้ยฝากติดตามเกมใหม่ด้วย